นะครับจักรยานไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่ความมันของความเร็วนะครับ อันนี้นะครับลูกค้าอัพ สเปคนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ เราเปลี่ยนล้อให้ไปแล้วนะครับ ล้อนี้เป็นล้อ เอ่อ พันวัตต์นะครับ นี่เลย จริงๆ ใช้โวลต์มันได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง เลยนะครับ อ่า ตัว control นะครับ เป็นกล่องโวลต์ อี เอ็ม สามสิบ นะครับ อ่า ตัวแบตยังไม่มานะครับ นี่เรายืมแบตของ ตัว รถคันอื่นมาใส่ดูก่อนนะครับ ว่า test แล้วจะเป็นยังไง ตัวกล่องจูนเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย จากรถเอ่อสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ นี่ดูคันนี้ก็จะบิดได้ประมาณประมาณนี้เนาะ อ่าคันนี้ อ่ามาดูล้อพันวัตต์กันบ้างนะครับ จูนเบื้องต้น